กบยางนะโชคอ่างทองครับ ขนาด สามจุดห้า เซนครับเอ่อกับหมาย น้ำตื้นๆน้อยๆครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าจะได้ตัวชมกันหรือเปล่าครับ กับหมาย น้ำน้อยๆที่หลายๆคนมองข้ามครับ ไปชมกันครับ โดนเลยครับไม้เดียวชอนป๊อกครับ วัดกระเด็นขึ้นมาเลยครับ วัดกระเด็นขึ้นมาเลย เต็มๆเลยครับตัวนี้ นี่ครับ กบยานะโชค รุ่นไอเปียก ขนาด สามจุดห้า เซนครับ ไม่จะเอาออกยังไงเลยนะครับครีมไม่ได้เอามา โอ้โห ก็หมายนี่ก็เป็นหมายน้ำตื้นครับ เป็นหมายน้ำทิ้งเป็น ทิ้งจากนาครับอ่าแล้วมันมีร่องให้ตีอยู่เป็นแอ่งให้ตีครับ ตีได้ มีตัวก็มีสิทธิ์ได้ตัวสูงนะครับหมายอย่างนี้ แต่ตัวจะเล็กหรือใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ ก็ตัวนี้ตัวเล็กครับ ก็สงสัยจะ ปลดยากครับไม่ได้เอาครีมมาน่าจะไม่รอด ทุกท่าแล้วครับ ก็ฝากผลงานกบยานะโชคด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ รุ่นไอเปียกครับ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทีมงานเทสเตอร์กบยานะโชคอ่างทอง ทางเพจ ทางเพจเรารักตกปลาเรารักกบนำโชคทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ แล้วก็ทางเพจเออไม่ใช่ครับทางช่อง YouTube ครับนำโชคนาคแย้มครับ ขอบคุณมากครับผมสุดยอดครับ